ก็ต้องกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้มาอยู่กับผมในช่อง Ninjago Gaming ที เอช เนาะวันนี้นะครับ
อ่ะ
ก็วันนี้มีข่าวดีมากเลยผมที่ว่าตัวอย่าง นินจาโก มังกรผงาดซีซั่นสี่มีการหลุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นการรั่วไหลเล็กๆน้อยๆของวันนี้เนาะ
อ่า
ก็มันเป็นของประเทศจีนนะครับผมของประเทศจีนเนาะก็ต้องเตือนก่อนว่าคลิปนี้มีการสปอยนะครับผมอ่าของซีซั่นสี่เนาะก็ถ้าทุกคนพร้อมรับชมกันแล้วเดี๋ยวไปรับ ชมกันเลยนะครับผม
It all started with an idea and became a legend.
Ninja Go!
But we're just getting started. This year, Ninjago is going full ninja! More dragons, more stories, more awesome!
Celebration pies?
Get ready for Ninjago like you've never seen before. Enter the Ninjaverse.
อ่า
ก็ในตัวอย่างเนี่ยจะเป็นการรวบรวมทุกอย่างมาเป็นเซตเดียวหมดเลยนะ ก็คือมีทั้งพวก comic อะไรต่างๆอ่ะแล้วของ Ninjago Legacy เมื่อสิบปีครบรอบสิบปีที่แล้ว แล้วก็ของอะไรอ่ะมังกรผงาดเส้นสามอย่างเงี้ยของของเส้นสองคือง่ายๆคือเส้นนี้มีการในตัวอย่างเนี้ยมีการรวบรวมเป็นชุดเดียวหมดเลย มันเหมือนกับเป็นการเบียดเบียดเบียดเข้ามากันอ่ะเป็นชุดเดียวเนาะแต่เนื่องเนื่องแต่ว่าตัวอย่างนี้เป็นของเลโก้เองนะครับผมเป็นของจากเลโก้โดยตรงเนาะอ่า
อัน
นี่ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าตัวอย่างนี้เป็นของประเทศจีนนะครับก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่างของเส้นสี่กันดีกว่านะอ่า
อ่ะ ก็
ก็ตัวอย่างนี้จะมีของเส้นสี่ที่มีการหลุดมีภาพหลุดแค่เล็กน้อยทั้งหมด สามถึงสี่ รูปภาพด้วยกันเนาะอ่าดูรูปแรกกันก่อนเลยนะครับผม
เดี๋ยวมา ครับ
ก็อย่างนี้เลยว่าเริ่มตัวอย่างมาเนี่ยมันมีภาพขาวดำเนาะแล้วก็มีผู้เดินทางสองคนนะครับก็ผมคิดว่าไอ้ฉากนี้นะมันน่าเป็นฉากของนินจาโก Legacy นะครับเป็นของ Legacy เนาะตรงฉากตรงนี้
นะ
ครับผมเป็นฉากครบรอบสิบห้าปีเป็นเออฉากครบรอบสิบห้าปีเนาะเอออย่างที่รู้ว่าเวลาครบรอบน่ะจะมีหนึ่งนั่นจะมีหนึ่งเนื้อเรื่องเนาะของ Legacy เนาะนั่นแหละเลโก้จะปล่อยนินจาโก Legacy ออกมาหนึ่งเรื่องต่อต่อปีเนาะอย่างสิบปีเนี่ยก็ปล่อยเหมือนกันก็ปล่อยนินจาโก Legacy ออกมาแล้วก็เปิดเผยเซตเลโก้ด้วยในในเนื้อเรื่องเลยก็คือนั่นแหละนินจาทองคำอ่ะเออแต่เหมือนกับเซตเลโก้ไงนะครับในครบสิบปีอ่ะส่วนสิบห้าปีก็น่าจะมีนินจาโก Legacy เหมือนกันตามตามข่าวตามข้อมูลนะแต่ไม่รู้ว่านินจาโก Legacy จะปล่อยมาเมื่อไหร่นะตัวเรื่องหนึ่งหนึ่งตัวเรื่องนะครับเป็นการเปิดเผยเซตเลโก้เพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกันนะครับในนินจาโก Legacy เนาะอ่า
ก็
ก็รอกันด้วยรอติดตามกันได้เลยเนาะรอติดตามกันได้เลยนะครับ
อ่า
ก็มาดูตัวมาดูรูปกับภาพแรกกันเลยนะครับผมมา
ก็
รูปนี้เป็นไวไฟเออร์กับไลยูเนาะ
ก็
ให้เห็นในรูปนี้เลยว่าไลยูน่ะยังไม่โตนะยังไม่ใส่ชุดเกราะต่างๆเหมือนในเซตเลโก้เนาะก็ถ้าความเป็นไปได้นะไลยูน่าจะแบบโตแล้วก็ใส่ชุดเกราะน่าจะเป็นของเส้นเส้นสี่ part สองนะเออเส้นสี่ part สองนะครับ
อ่า
ก็ในเห็นเนาะพื้นที่ที่ ไวเฟอร์กับไรยูอยู่น่ะเป็นคล้ายๆเป็นไม้แล้วก็มีคล้ายๆสีเขียวๆเรืองแสงอยู่ด้วยคล้ายๆรังสีอ่ะนะครับก็ถ้าให้ดูจากแล้วอ่ะผมว่าไรยูกับไวเฟอร์ในฉากน่าจะอยู่ตรงจุดไอ้นะน่าอยู่ใน เกาะของสัตว์ประหลาดหรือเปล่านะในนินจาโกดีเจนอ่ะเพราะตามที่ผมไปดูข่าวลือและประวัติย่อของนินจาโกมังกรเส้นสี่เส้นสี่อ่ะเรื่องย่อก็ชื่อตอนที่ผมเคยไลฟ์สดพูดไปอ่ะมันมีอยู่ฉากตอนหนึ่งที่ ในในเส้นเนี้ย ใครน่ะเออพวกนั่นน่ะพวกน่ะนี่
อืม
ใคร ใครก็กลับไปเออนั่นแหละ
ใน
เส้นนี้น่ะเอออะไรอะไรนะ ไอ้เส้นนี้
ใน
อะไรเกาะเกาะสัตว์ประหลาดก็จะก็จะมีบทอีกครั้งในเส้นสี่เนาะตามที่ไปที่ผมไปดูมานะครับก็น่าจะเป็นเกาะของสัตว์ประหลาดนะถ้าขอไปได้
ฮะ
ถ้าแบบถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งก็ จะไปอีกอย่างหนึ่งนั่นเองนะแต่ผมเดาว่ามันน่าจะเป็นเกาะของสัตว์ประหลาดนะครับเพราะในรูปนะมันไม่มีการเปิดเผยได้มากหรอกนะครับ แต่ว่าผมเดาว่าน่าจะเป็นเกาะของสัตว์ประหลาดมากกว่านะอ่า ต่อไป
ต่อไป
เป็นฉากที่เซนกับใครกำลังต่อสู้กับอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ อ่าแล้วเราลองดูในฉากนี้ดีๆนะครับ ฉากเนี้ยใครกำลังยืนอะไรอยู่อะไรอยู่บางอย่างเนาะอย่างที่เห็นอ่ะใครกำลังยืนอะไรอยู่กับอยู่อะไรบางอย่างเนาะตรงน่ะ
เออ
ผมคิดว่าในฉากนี้น่าจะเป็นผมว่าชัดแล้ว
ผม
ว่าใช่เป็นเกาะของสัตว์ประหลาดนะครับกลับมาอยู่ที่เกาะสัตว์ประหลาดเหมือนเดิมแล้วใครนะ
ก็
น่าจะใช่แล้วเนาะน่าจะใช่แล้วนะครับผม ก็ในตัวอย่างเนี่ยในรูปเนี่ยมันยังเปิดเผยอะไรไม่ได้มากหรอกแต่ผมเดาว่า
นะ
น่าจะเป็นเกาะสัตว์ประหลาดเนาะน่าจะเป็นเกาะสัตว์ประหลาดนะครับผมอ่า
แต่
ก็ในฉากนี้ผมไม่รู้ว่าใครน่ะกับเซนน่ะกำลังสู้อะไรกับอะไรบางอย่างนะแต่ผมว่าเออนั่นแหละที่ผมพูดไปเลยนะครับอ่า
ตอบ
มาเป็นฉากที่ทุกคนแบบอยากเห็นกันมากเลยใช่ปะล่ะฉากที่นี้ก็คือฉากที่ มังกรขุมพลัง การขึ้นมาจากมังกรขุมพลังแห่งชีวิตนะครับให้พลังกับร้อยในนะก็ ตัวอันนั้นน่าจะ intro เนาะเออ
อัน
นี่ก็น่าจะเป็น intro ของซีซั่นนี้นะครับผมอ่ะก็ในฉากเนี่ยก็จะมีอารินเนาะแล้วก็ไวไฟเออร์นะครับ ไวไฟเออร์แล้วได้มีตัวละครอื่นด้วยนะมันมีแขนเพิ่มเติมมาอีกนะน่ะมีแขนอีกอ่ะก็จะมีตัวมากกว่านี้เนาะตัวละครแล้วก็มีรอยนะครับที่ถูกอะไรอ่ะ รอยได้พลังเออด้วยนะ มังกรชีวิตนะให้พลังกับรอยอีกแล้วนะเออให้พลังมังกรพลังอีกแล้วนะรอย ในเส้นนี้เนาะ
อ่า
ก็ตามข่าวสารเนาะตามข้อมูลที่มีการรั่วนะครับ
อืม
อืม ก็เส้นนี้น่ะรอยเนี่ยเป็นตัวนี่มากเลยนะรอยเป็นแบบเป็นคล้ายๆอะไรอ่ะ
อืม
รอยอ่ะรอยคล้ายกับไอ้น่ะ คล้ายกับว่าตัวเออใน
เออ
ก็ในเส้นนี้เนาะเออรอยน่ะเป็นตัวละครหลักเนาะเป็นตัวละครหลักแล้วดูในเส้นนี้นะที่ผมไปอ่านเนื้อเรื่องย่อแล้วแล้วก็ชื่อไปอ่านเนื้อเรื่องย่อมาแต่ละตอนน่ะรู้สึกว่าในเส้นน่ะ รอยเป็นนี่รอยแบบเป็นตัวตัวพึ่งพาเลยอะรอยอ่ะ
นะ
ครับ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ดิ ก็รอยน่ะเออในเส้นนี้น่ะรอยแบบอันนี้มากเลยนะหนักเหมือนกันนะหนักหน่วงอยู่ที่ผมอ่านในเรื่องย่ออยู่รอยแบบหนักหน่วงอยู่นะผมไม่รู้ว่าจบเส้นสี่นี้ผมไม่สปอยมากดีกว่าเดี๋ยวทุกคนไปดูตัวเต็มเอาเอาเองดีกว่าดูว่าอยากรู้ชื่อตอนน่ะอยากรู้ชื่อตอนหรือเรื่องย่อกะก็ไปดูในกลุ่มที่ขอเอาเองก็ได้นะผมไม่สปอยเพิ่มเติมดีกว่าเพราะว่าผมรู้ละผมรู้ว่าเส้นสี่เนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะ แต่ขอไม่สปอยดีกว่าไม่งั้นจะเกินไปนะครับจะเกินไปมากกว่านี้
อ่า
ฉากต่อไปเป็นฉากที่ลอยสู้กับ monster นะครับ monster ก้ามปูอะไรนั่นนะก็เนี่ยผมตัวที่ผมมีแล้วนะตัวก้ามปูนะผมมีแล้วผมไปซื้อมาเลยเป็นเซตเลโก้ราคาสามร้อยบาทเล็กๆน้อยๆนะผมไปซื้อมานะครับ แต่คลิปรีวิวจะมาอีกมามาตามที่หลังนะคลิปรีวิวจะมาเร็วๆนี้นะครับผมอ่า
เออ ก็
ก็ฉากนี้นะครับเป็นฉากที่ลอยน่ะสู้กับ monster เนาะ monster นะครับผม
ก็
ก็ ก็ในฉากนี้ลอยน่าจะอยู่ในนี่นะ ลอยน่าจะอยู่ใน อะไรอะ อยู่ในป่าเอออยู่ในป่านั่นน่ะอาณาจักร
อะไร
อาณาจักรอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับเป็นอยู่ในเออน่ะลอยอยู่ในป่าเนาะ เออในในฉากนี้เนาะ
อ่า
ก็ ใครไม่รู้ว่าใครชนะนะต้องรอติดตามมาตรงนี้นะครับต้องต้องรอติดตามนะอ่ะ โอเคก็
โอ
จบไปแล้วกับรูปภาพนะครับรูปภาพที่รั่วออกมานะครับอ่า
กับ
ก่อนที่จบกันไปเดี๋ยวมาดู intro ซ้ำอีกทีหนึ่งเนาะตรง intro นะครับตามข่าวหรือข้อและข้อมูลต่างๆนะครับเขาบอกว่าในตัวใน intro ของเส้นสี่น่ะ intro ของเส้นสี่น่ะนินจาจะใส่ชุด นินจาเขาจะใส่ชุดเส้นสาม part สองเนาะ อ่า จากดักบิกเนาะดักบิกออกมานั่นแหละดักบิกล่าสุดเนาะดักบิกได้ทำคลิปพูดออกมาแล้วสปอยตัวสปอย intro เล็กน้อยเนาะสปอย intro เล็กน้อยก็นั่นแหละ ในเส้นสี่น่ะนินจาจะใส่ชุดเดิมของเส้นสาม part สองนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนชุดเป็นเส้นสี่แล้วก็ แทนเนอร์เฟเชอร์พูดอยู่แล้วว่ามันก็มีเหตุผลอยู่เพราะว่า ไอ้ชุดมังกรนั่นน่ะมันเป็นเทคนิคเฉยๆมันเป็นแค่เทคนิคที่จะใช้ในเส้นสี่นี้เป็นเทคนิควิชาใหม่ในเส้นสี่ ก็เลยมันไม่ควรจะมาใช้เป็น intro อ่ะมันก็ควรจะเป็นเป็นในตัวเรื่องส่วน intro แล้วก็ควรจะใส่ชุดเดิมของเส้นสาม part สอง อ่า ก็อย่างในฉากที่ลอยสู้กับ สัตว์ประหลาดไอ้น่ะมอนไอ้น่ะอย่างที่ลอยอย่างเช่นลอยสู้กับไอ้น่ะไอ้ตัวน่ะ สู้กับ monster น่ะตัวน่ะ ลอยก็จะใส่ชุดเส้นสาม part สองอยู่นั่นเองก็คือแค่ไอ้เส้นสี่นี้มีแค่อารินที่จะได้เปลี่ยนที่มีแค่อารินอะ ที่เปลี่ยนดีไซน์ชุดใหม่ นะครับมีแค่อารินตัวเดียวเลยที่เป็นดีไซน์ชุดใหม่ที่เหลือก็คือ ชุดเดิมล้วนๆชุดเดิมล้วนๆเลยนะต้องบอกตรงนี้เลยนะครับอ่า ก็จบไปแล้วครับผมกับการรั่วตัวอย่างเส้นสี่รูปภาพอ่า
แล้ว
ก็ส่วน Ninjago Legends นะครับ ผมว่า Ninjago นั่นแหละ Ninjago Legends ยังมีอยู่เนาะ Ninjago Legends ยังมีอยู่นะครับ
สุด
ตอนนี้ก็ต้องรอนี่ด้วยนะ Ninjago Legacy เปิดครบรอบสิบห้าปีอย่างเป็นทางการของเลโก้เนาะอันนี้ก็ต้องรอเหมือนกัน รอ Ninjago Legacy มาด้วยเช่นกันเนาะ
อ่า
ก็นินจาโกมังกรผงาดซีซั่นสี่ก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ ก็จะเข้าฉายวันที่ ห้า มีนาคมเนาะส่วนตัวอย่างแรกเนี่ยจะมา สิบสี่ สิบสี่ มกราคมและมกราคมแล้วตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างทางการจะมา หนึ่ง กุมภาพันธ์ก็เราติดตามกันได้เลยนะครับ กับมังกรผงาดซีซั่นสี่นะครับผมอ่า แล้วก็อย่างบอกผมบอกไปแล้วว่าตัวอย่างตัวอย่างเนี้ยจากของจีนน่ะมันเป็นการรวมช็อตเป็นช็อตเดียวไปหมดเลยเนาะมันเป็นการรีบอ่ะเป็นการรวมหมดเลยก็อันนี้มันถ้าหมดดาวนะตัวอย่างนี้เป็นของเลโก้เนาะเออเป็นของเลโก้เพราะมันมีโลโก้ข้างบนอยู่อะหัวข้อมันมีเลโก้เป็นเลโก้ dot จีนอะเป็นของจีนเนาะนะเป็นเลโก้จีนที่มีคน
อ๋อ
นั่นมันเป็นคนทำเนาะไม่ใช่เลโก้อังกฤษนะไม่ใช่บริษัทเลโก้จากอังกฤษแต่มันเป็นบริษัทเลโก้จากจีนเนี่ยเป็นคนทำตัวอย่างนี้ออกมานะครับ ก็ ก็ต้องรอตัวอย่างได้อีกทีหนึ่งเนาะเพราะตัวอย่างนี้มันไม่มันไม่เปิดเผยอะไรมากมายเนาะ เออมันดูแบบยังไม่มีความละเอียดอะไรมากพอเนาะในตัวอย่างนี้นะครับ ก็ต้องรอตัวอย่างของอังกฤษอีกทีอะจากเลโก้อังกฤษเนาะที่จะเปิดเผยในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้นะครับ ตัวอย่างแรกแล้วจะเป็นการนั่นที่ผมพูดไปเลยเนาะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์และตัวเต็มก็จะมาห้ามีนาคมส่วนประเทศไทย ไม่ต้องพูดครับ ผมคิดว่าน่าจะสัปดาห์สองสองตอนเหมือนเดิมเนาะอ่า ก็ฝากกันติดตามของแท้กันเยอะๆกันด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักพากย์เสียงไทยกันด้วยนะครับ ผมเพื่อพวกเราได้ดูพากย์ไทยต่อไปเนาะอ่า ก็มังกรผงาดซีซั่นสี่ก็ใกล้เข้ามาแล้วอีกแค่ไม่กี่ เดือนไม่กี่วันนะไม่ไม่ไม่อีกไม่กี่สัปดาห์ดิเฮ้ยไม่กี่สัปดาห์ก็จะใกล้เข้ามาแล้วนะครับก็รอติดตามกันได้เลยเนาะอ่า ก็ตอนนี้ก็ครบรอบสิบห้าปีนินจาโกมันต่างเป็นทางเป็นทางการแล้วตอนนี้นะครับอ่าถ้าใครอยากดูข้อมูลก่อนใครก็สามารถเข้าในกลุ่ม Discord ได้เท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าใคร ไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารในช่องของผมก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อการจะทำคลิปของผมเนาะส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ